สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ที่กู๊ดกอล์ฟอีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา จะพาไปดูช่างตั้มเขาทำงาน เปลี่ยนก้านอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เป็นยังไงเนาะ ครับวันนี้ทำอะไรนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนก้านไดเวน่าครับผม
ไดมาน่าเนาะ
ครับผม
รุ่นอะไรเอ่ย
รุ่น D Limited ครับผม
อ๋อ D Limited ตัวนี้
50 กรัม
50X อ๋อ 50 กรัมเฟก
ใช่
X เดี๋ยวมาดูใส่กับหัวอะไรนะครับช่าง
Callaway Epic ครับผม
Callaway Epic Fat เนาะ ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดู
ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกค้าคือเขาให้หา spine ก้านให้พร้อมเลยครับ
ครับ
คือเราก็เลยหา spine ก้านคือกระดูกก้านของผมคือจะเอาเป็นไว้อยู่ข้างหน้า
แน
เพื่อจุดเป็นจุดแนวปะทะ
วปะทะเนาะ
ใช่ครับผม
ได้ครับหาค่าแล้วก็จะเดี๋ยวใส่กับหัว
ลูกค้าเขาต้องการอย่างนี้
Epic
ใช่
ตามนี้ได้ครับช่างทำลองทำเลย เดี๋ยวผมถ่ายไปทำไปเรื่อยๆ ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจมาเปลี่ยนก้านเปลี่ยนกิฟที่ร้านได้นะครับผมเครื่องไม้เครื่องมือ ครบถ้วนครับผมลองดูเดี๋ยวแพนลิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่อง ดัด loft ดัดลายนะครับของพัตเตอร์นะครับเป็นของมิเชล ครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ดัด loft ดัดลายครับผมของ Golf Mechanic ครับผมสำหรับดัดชุดเหล็ก ดัด loft ดัดหัวไม้ไฮบริดอะไรเงี้ยครับดัดได้นะครับ ครับตัวนี้ก็จะมี เครื่องชั่ง swing weight เนาะที่เป็นแบบ manual ตอนนี้ช่างกำลังหาความยาวก้านนะครับ ตัดทำให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าตัวนี้เขาสเปคมาที่ความยาว 45.75 นะครับที่เป็นความยาว standard
ใช่ครับ
ครับตัวนี้ไม้บรรทัดที่ผมใช้ก็จะมี2ตัวครับผมไม้บรรทัดสำหรับ วัดเหล็กทั่วไปแล้วก็จะมี พวกที่แบบ วัดเฉพาะพัตเตอร์ก็มีครับ เครื่องมือก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็น วัด swing weight ที่เป็นดิจิตอลนะครับ แปลลิงมาเนาะ ตัวนี้ก็จะมี เครื่องที่ช่างตั้มบอกตั้งแต่ทีแรกนะครับที่ ไว้หา spine ก้านครับตัวนี้ จุดแข็งจุดอ่อนของก้านนะครับว่าเราจะ เอา mark ที่ mark ไว้แนวไหนครับผม ก็จะมี เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยที่สุดเลยในร้าน ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องวัดค่า CPM นะครับความแข็งอ่อนของก้านครับผม ตัวนี้ใช้บ่อยมาก เช็คว่าอันไหนแข็งอันไหนอ่อนกว่ากันเนาะ ตัวนี้เรามาดูช่างเขาทำงานกัน ตัวนั้นก็จะเป็นที่ตัดนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดก้าน ไม้กอล์ฟนะครับ ของกอล์ฟเมคานิก อ๋อแล้วตัวนี้เราก็ต้องมาหา ค่า swing weight ก่อนใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับผม
ก่อนประกอบ
ก่อนประกอบเลยครับ
และหลังประกอบอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าต้องเช็คให้เป๊ะทุกอย่างครับการทำ
ตัวนี้ก็จะ
ตอนนี้เป็นที่ดี 4.6
เป็น D4 นะครับ D4.5.6 ประมาณนี้
อ่า
ประกอบเสร็จเดี๋ยวเราก็มา ชั่งดูอีกทีว่าไอ้ swing weight จะอยู่ที่เท่าไหร่กันเนาะ ได้ครับ ตัวนี้ บรรยากาศในห้องช่างมันก็จะดูประมาณนี้นะครับก็คือ ห้อง ไม่ใหญ่ครับผมห้องไม่ใหญ่แต่ก็มีของอุปกรณ์ครบครับผม ครบครันเลยให้เรา เลือก นี่เรามาแผ่นเล่นฝั่งนี้ดู นะครับว่า ประมาณไหน มีการมีกิฟ มุมมองของ อุปกรณ์ช่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องขัดฟอลลูครับ มีเครื่องขัด ปลายก้านนะครับก็จะมีตัว เจาะตัวคว้านของใบเหล็กครับผม นี่ก็จะเป็นที่ใส่กิฟของที่ร้านนะครับ สภาพประมาณนี้ เดี๋ยวเราปล่อยให้ช่างตั้มเขา ทำงานไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีว่าตอนเสร็จจะเป็นยังไงเนาะขอบคุณครับ